สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่10เป็นงวดประจำวันอาทิตย์ที่10กรกฎาคมนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับว่าช้านะครับวันนี้ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม เป็นสูตร2ตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเป็นนอยละ2สูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ36 63 13 31เด่น6วิ่ง3นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ05 50 20 02เด่น2วิ่ง0นอย VIP นอย VIP ก็จะมี93 39 11 ประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งของ VIP นะครับก็คือเด่น1วิ่ง3ประมาณนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ